เดี๋ยวละ อืม อืม เฮ้ยโดนกล่องกันทั่วหน้าไอ้น้อง หลบ อุ้ยแฟด อีกไหน ตายกล่อง <laughs> แฟดกันทั่วหน้าไอ้หนู เฮ้ยมาอยู่ อุ้ย <laughs> เดิน อืม อุ้ย เฮ้ยไม่ดีนะบอวิกมันมีกล่องอะไรบอวิก เฮ้ยเอ่ออาเคียคอมเมด เฮ้ยกล่องยังไม่รีคูลดาวน์น้องใจเย็นเย็นอุ้ยมันมาแล้ว ปากเข้าให้ วางกล่องดัก โดนกล่อง เอ้ย <laughs> กัดเลยลูกพ่อ อืมแตกหนึ่ง อืม <laughs> อะไรจ้าน้องสาวอุ้ย
วาลา
ว่าไงจ้า ว่าไงจ้า ว่าไงจ้าน้องสาวอืมอืมหลบ <laughs> ทิปเปิลแบบงงๆอย่าทำกูเลยเพื่อนวาวิกกูขอโทษนะ อุ้ย ปีอะอุ้ย ไม่น่าวาลาดเสียทำกูเลยอ้าวตาย <laughs> โดนกล่องปริศนาของพี่ไปน้อง <laughs> อุ้ย อ้าวกล่องปริศนาอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเหรอ อ๋อ ทำตัวเนียนก่อนน้อง เอ้ยแตก อันติของฉัน เออมันโดนกูโดนได้ไง เฮ้ยโดนกล่องตีโดนกล่องตี เฮ้ยบางกล่องไม่น่าบอกเลยน้อง เขาไม่รู้ อุ้ย จะตายได้นะเราอะ กูนี่จะตาย
เดี๋ยวเว้น
ตัวกล่องตี
โป๊ะ
เฮ้ย โอ้โห โอ้ย อย่าทำกูเลยเพื่อน ตายนะพวกมึงอะ โดนกล่องตี เฮ้ย เอาวะ อืม โดนกล่องตีนะ โอ้ย ไปเลยเพื่อน อืม อ๋อโดนเผา โดนกล่อง เอ้ย อาเกียคอมเมด เชียมันเห็นกูเห็นกูแล้ว เชี่ยมันจะ นกอะไรตรงนี้ มาเป็นกลางวงตีนเลยน้อง มามา เฮ้ย กล่องกลางโอ้ <laughs> กล่องกลางวงตีนกู เฮ้ย เฮ้ยโดดแอด เฮ้ย อืมยังไงเชียร์น้องเสียว อืม คือแค่นี้มันก็โดนกล่องแล้วไง ยาวอะไรอีก เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย อูเอส สวัสดีเอาไปทิม ไอ้เหี้ย อะไรอะไรอ๋อ เปียไปอือ มันมามามา มันฉีดมันฉีด เปีย อืม <laughs> วาวิกจะเฮ้ยชิบหายแล้วใครวะรักเออ เออถ้าชาโฮล่วงเลย มีรถวอร์ดมา เล่นลำบาก
โอ้โห
โดนกล่องโดนกล่อง ตายซะ มึงจะตายแล้วอ่ะดูเรื่องกูดิ ชิบหายละแม่งแปะโดนกล่องกู เฮ้ยมันเช็คพุ่มหมดเลยอ่ะ <laughs> ไอสัตว์ไอ้กูไปก็ได้ เอาโดนกล่องเอ้าอ่าโดนกล่องกูดีไอ้เหี้ยคอมเมนต์อืม
คอมโบโคตรโง่
ไปเลย โดนชาโคตัวปลอมพี่เข้าไปเป็นไงน้องสาว <laughs> โดนชาโคตัวปลอมพี่เข้าไป ตายสลัก
โอ้โหโดนเปี้ย
เนี่ย <laughs> กูตาย วลาด ตายไม่ตาย
เอาเกียร์สเต้ไม่ลงเลยเนาะ
คาสเต้ไม่มีใครเอาลงกันตอนนี้ถึงเกินนี้
อ่าครับเรียบร้อย
เฮ้ยโดนเกียร์คอมเมนต์ อือหือ โดนยังไงโดนยังไง แตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอูอันติยัดหน้ากูเลยเหรออุ้ยใจเย็นนะน้อง เฮ้ย เออตาย กล่องอยู่นี่ กล่อง ให้มันมาเดินกล่อง เอามันยอดเอามัน เออ อืม อืมโดนตัวปลอมสังหาร เอาลักดิสโลว์แล้ว ตายซะรัก อืม อืม เฮ้ย เอาโดนกล่องนะ ตายวลา มันมามันมา ตายซะรัก เรียบร้อย เอ็ดเอ็ด เฮ้ยเอาไปชิม เฮ้ย คือโดน ดับเบิลยู เอ็น ตายไอ้สัสเลย เฮ้ยเอ้ย รักไม่ตายด้วย เดี๋ยวละ อืม อืม ไอ้ดอง ไปละกูไม่ทำพี่อะไรมากหรอก กูเข้าไปกวนตีนแล้วกูก็ออกมาแค่นั้นแหละไอ้สัส มีใครอยู่ตรงนี้เปล่าวะ มีบาลาด อุ้ย เอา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 อุ้ย เอาตาย
อ้าวไอ้น้อง
เฮ้ยใครมา ไม่ไม่ได้มีใครมาแต่พี่เป็ดเข้าไป โอ้มันฉีด มาแล้วจ้ะน้องเอ้ย เอ้ย